ความโง่หรืออวิชชาปิดบังจิตเดิมแท้มาตั้งแต่มันกำเนิดจิตแรกมาในจักรวาลมันก็ยึดเลยมันก็ยึดจิตแรกในจักรวาลเลยว่าเนี่ยจิตเนี่ยคือเราคือของเราแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มมาเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาพัฒนาขึ้นมามันก็ยึดเนี่ยตั้งแต่นั้นมาเลย
बुद्धं शरणं गच्छामि।
เมื่อยึดถือขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเราแล้วก็เอาไปยึดถือขันธ์ห้าของคนอื่นไปยึดถือขันธ์ห้าผัวเมียลูกหลานสมบัติพัสถานบ้านช่องว่ามันเป็นตัวเราของเราแล้วก็จมอยู่ในความทุกข์
सङ्घं
ด้วยกิเลสตัณหาด้วยความยึดมั่นถือมั่นของอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยจากจิตอวิชชามันไม่เป็นจิตอะไรหรอกมันเป็นแค่พลังงานที่มันหลงอยู่มาหลงยึดมั่นถือมั่นแล้วมาหุ้มจิตเดิมแท้ที่เป็นความไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏจนมองไม่เห็นธรรมชาติเดิมของพวกเราไอ้อวิชชาเนี่ยมันคิดปรุงแต่งได้เมื่อมันรวมกับดินน้ำลมไฟอากาศแล้วก็ธาตุรู้ที่เป็นนิพพานธาตุมารวมเป็นขันธ์ห้าแต่มันมีอวิชชาเคลือบมาด้วยมันก็ยึดถือขันธ์ห้าเป็นตัวเราเป็นของเรา